ไปน่าจะเดือนกว่าๆแต่ว่าจังหวะที่เอาเข้าไปใช้เนี่ยคือหลังจากที่เก็บผลผลิตเสร็จแล้วแล้วก็ใส่
ครับผม
ปุ๋ยอินทรีย์แล้วแล้วมันแล้วทำใบชุดแรกอะค่ะคือเขาออกมาสวยยาวแล้วก็สะอาดไม่ไม่ไม่มีรอยโดนแมลงกินเนาะ
คือใบชุดใหม่เนี่ยออกมา
ใบชุดใหม่ใช่ชุดแรกใบแรก
สวย ครับผม
ใช่ค่ะ
ได้ครับอันนี้อ๋อจะเอาเอาให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้คือเอามาให้ให้
โอเค
ให้แฟนถ่ายมาให้ดู
อ่านี่ครับมีใครใครอยากเห็นบ้างไหม มันขึ้นไม่ได้อ่ะ ไกลไปหน่อยเนี่ยออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นี่ครับ
อันนี้อันนี้คือสิบวันพ่นที
อันนี้ของจริง สิบวันพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้สิบวันพ่นที
น้อยกว่าเจ็ดวัน ก็อย่างที่บอกครับถ้าสมมติว่าดูจาก ดูจากความเป็นโรคเลยในในต้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ถ้าเป็นโรคเยอะเจ็ดวันนะครับแต่ถ้าเป็นน้อยก็สิบวันก็ได้อ่ะเดี๋ยว